On the rock.
อะไร อะไร อะไรมั่ว
บ่ ให้เงินมา 20 บาท
เฮ้ย มีคนเข้ามาเบิ่งแล้ว
ไลฟ์เสย เณรน้อยออนทัวร์
นั่น คนเข้ามาเบิ่งแล้วน่ะ
มีดอก คนเบิ่งหกคนบุญ
เสียเส้น เณร on the rock เหลือเกิน เณรรักไลฟ์สด
ใจดีนะ
พูดอ่ะ ปิยะกุล ตระกูลอะไรนี่
ตระกูลได้
เนี่ย อ่านบ่ออก
อาจารย์รู้ว่าเขามาหาผู้ใด
ไหน
เขามาหาบักนี่ครับ
เขามาหานี่ นี่ วีโก้ดำ
นี่ นี่ นี่
จะบอกว่า ถ้าสมมติว่าผู้ใดทำท่าสนใจเนี่ย วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 รอบ
ว้าว
อีหลี
บอกมีคนเบิ่ง
นี่เด้
มีคนเบิ่งเลยว่ะ
เจ
จูบุ
ขี่รถนี่บ่ต่ำกว่า 10 รอบ
ตายคือลูก รอเลยมันรอเนี่ย
กะรุ่นพี่เป็นจังซี่แหละ
อ๋อ ยี่หัว ยี่หัว
แต่ทักมันบ่ตอบเลยจันเดียว
ยี่หัว
ฮะ
โอ้
นั่น
ครูว่าสิ
ช่วยมามาส่งของให้เณร
เณรดำ
แม่น
เออ แม่น มักมาส่งน้ำ
มันเคยแอดมาหาผมอยู่
เออ แอดหาผม
แล้วก็ทำให้เณรน้อยใจวาบหวิว ใจอ่อนแอแล
ฟังน้ำก็สามแก้ว กินบ่เบิดจักแก้ว
พูดนะ เออ เป็นลูกค้าเขาตัวนี้ เออ แฟนน่ะบ่ธรรมดาเด้
ผมบ่เคยกินน้ำเบิดจักเทื่อ
นั่นก็ให้หลายๆ เนาะ
มากระเทย
ก็ให้หลายแล้วเนาะ
บ่ กินไข่มุกเหรอ ไข่
ถามบ่รู้จักอีกสองคน
บ่กินไข่มุก
จ้ะ
ผู้ใดเอา มีผู้ดีแท้
ในแก๊งนั่นก็จะมีอันแบบนั่นละ ผู้หนึ่ง
ค่อยฮู้
แม่นบ่ แก๊งเขาอะ แก๊ง
คือจังหวัดเฮาอยู่นี่ล่ะ
เออ คือจังหวัดเฮาเหรอผู้หนึ่ง
ปะโกนฮู้จักเด้สองคน
กระเทย
โกนฮู้จักเด้เนี่ยสองคน
ใคร ผู้ใด
โกนบอกพี่
ไม่มี
ไปเอาสมุดมา เอาสมุดมาเลย เอาหนังสือมาด้วย
คนศรีสะเกษ
นี่หนังสือผม
เออ หนังสือ
ศรีสะเกษกินหยัง
เอ้ย กินแบะ
กินแบะ
กินหอม
สุรินทร์กินหยัง
สุรินทร์กินลิง
อยู่ศรีสะเกษมันบ่มีเลยล่ะ
เออ เออ
สารคามได้กินลิง
เกษบ่มี
อ้าว
สุรินทร์ก็
กินไดโนเสาร์แม่ง
สุรินทร์
เป็นหยังกู
ช้าง
เขาทำอะไรที่ไหน
มันมีช้างเด้
ใส่
เอ้า สุรินทร์มีช้างเด้
สุรินทร์กินช้าง
สุรินทร์กินช้าง
สุรินทร์กินไดโนเสาร์ สุรินทร์มีโอกาสกินบนดิน
เอากินไดโนเสาร์เลย
เป็นแม่งยังล่ะฮะ
สามเณรปวดหัวมากเลย
อาจารย์รู้ยังไงว่า
สามเณรป่วนอัว
หยังไม่ชอบไปเรียนเนี่ย เรียนแม่ ไป
เนี่ยเกาะเขาเอิ้น
ไป ม.1 วิชาอะไร ไปเข้าห้องเรียนเลย
อันนี้วางไว้เอง
เมื่อเขามาเบิ่งบ่
มี เณรผีบ้าผี
โอ้ สามคนพุ้นน่ะ
เขาบ่เบิ่งดอก เณรผีบ้าผีบอ
สองคน
บอกว่า
เข้ามาครับ เข้ามาครับ
จานเดชทำไมวะ
ใครน่ะ
เดี๋ยวเขา
ถามดู อ่านดูผู้ใดเบิ่ง
มันมีคนรอเท่านั้น
ถามเพิ่นไม่ตอบเลยมัน
มาเบิ่งเณรบ้าบอ
เข้ามาครับ เข้ามาครับ เบื่อ
เณรบ้าบอได้เนี่ย
เอาคนก็ยิงของมาหลาย
เณรลักไลฟ์ของอาจารย์
เฮ้ย เขาอะ
เข้าหลายคน เข้าหลายแต่คนมันคือบ่ขึ้น
แล้วผู้เดียว
บ่คนเขาเนี่ย คนเขา
แต่เขาไม่เหรอ
เขาร่วมหลายมันคือหลายคน
แต่มันออก
เข้าแล้ว เข้าแล้วออกเลย
มันคือออกขาวๆ
สวัสดีครับคุณพร
แสดงว่ากล้องไม่ดี
เบื่อ สวัสดีครับคุณพร สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับ น้องเณรจะมาให้ยะถานะครับ ใครอยากได้รับพรจากน้องเณร on the rock
ล็อก ล็อก ล็อก
เฮ้ย มีผู้หนึ่งผู้ชายบอกเลย
เณรน้อยอ้วนอัว บ่แม่นหมู่อาจารย์
นั่นติ
คนติดตามติดต่อกัน
หลวงพ่อยังวัดมาเบิ่ง
บ่เด้อ เณรน้อยอ้วนอัวเด้ เณรน้อยอ้วนอัว บ่ยอมเข้าห้องเรียน
หมาโอกาสในนั้น
โอ้ย น้องหวานไปเอาน้องหวาน
น้อง
หลวงพ่อเทพมาเบิ่ง หลวงพ่อเทพมาเบิ่งเหรอ
หลวงพ่อเทพ ทักทายหลวงพ่อเทพหน่อย
สวัสดีหลวงพ่อเทพวิสุทธิคุณ
เอ้า พ่อเทพ หลวงพ่อเทพหรือหลวงพ่อใดอีก
พ่อเทพแหม พ่อจังหวัดแหม
โอ้ย คนบ่เบิ่งดอก
เราจะมามวยเฮาเหรอ แต่เรามาเบิ่ง
ยังแม่
เณรน้อยวัดไหน
โอ้โห มา
ไม่ระบุวัดครับ
โอ้ สาวกะ
สามอ่ะ
ข้าวผู้สาวไผ
สาวกะ
โอ้ย หลายคนแม่ง
ไป ไปเข้าห้องเรียน ไปเข้าห้องเรียน พูดไม่เพราะเลย เป็นสามเณรพูดไม่เพราะเลย
ผู้สาวไผ ผู้สาว
เอาลูก เอาได้
เณรน้อย
จานนี้น้ำจิ้ม
เป็นสามเณรต้องพูดว่า
ที่หนึ่ง
อ๋อ เจริญพร อ๋อ
ตอบไม่ถูก
น้ำจิ้มอะไร ไม่มีน้ำจิ้ม
เอาจานมาเฮ็ดดิ
กินกับพริกนรกยังไง อาจารย์กินกับพริกนรก
ได้พริก
หมดแล้ว จะเปิด ไปเอาสมุดมา
นี่เรียนหนังสือ
โอเค
โอ้ ไม่รู้เรื่องอีแดงว่าจะเรียน
อ้วนอัวจังเลย น้องเณรของเรา
ว่าไหนหรอ
ทำไมน้องเณรอ้วนอัวอย่างนี้
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเมื่อคืนพ่อผมก็จะเรียนเรื่องเรา
นี่
นี่ล่ะสิได้สอบอีก
การเรียนความ
จะได้ที่หนึ่งมันบ่
ไม่ครับ
ข้อสอบ อ๋อ อีแรกอีกา ทำอะไรอีแรกอีกา
เขาดีกินของอาจารย์เบิร์ดเด้อ
โยกเหียนเนี่ย
เออ เพิ่นออกไปเลยเหรอ
ผมว่ายังคนเต็มอยู่
เหมือนคนเบิ่งเต็มเลย
ต้องพูดกันเพราะ
เพิ่นปิดกันดีจัง คนเบิ่งมันคือบ่ขึ้น
เอ้า บ่แม่นคนดังเนาะ
สำหรับคนติดตามแต่คนมา
ดังเมีย
คนเฮาคนบ่ดังเขาเบิ่งหลายดอก นี่เด้ผู้ใดชื่อว่า
เข้าร่วมในฐานะรับเชิญ
โอ้ ทำไมเน้นๆ หน่อยหน้าขาวแท้
รอครับ
กล้องบ่ดี กล้องบ่ดี
เนาะ กล้องหน้าบ่ดี
แม่น กล้องหน้าบ่ดี มันเลยเป็น
รุ่นนี้กล้องหน้าบ่ดี มันเป็นซีดๆ มันเป็นคือแป้งเนี่ย
กล้องข้าง
มันกลับกล้องอยู่บ่จ๊ะ
กลับตรงทางคุณ กล้องหลังมันจะดีๆ กล้องหน้ามันเนียนเกินไป เอ้า ไปทำไม ไปเข้าห้องเรียนเลย ไป ไป
ไปแม่ มื้อนี้บ่ได้เขียนเลย มื้อนี้บ่ได้เขียนเลย เพราะจกกระดาษมีแค่ตัวเดียว
กะ
หาโรงพยาบาล
กะ
โอ้โหนะ
กะ กะ สงสารลูก
โอ้ย สู้มาหนีหนี
ไปไป เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว เณรอดอัวเกินไป เณรมาลักไลฟ์
เกือบดาวเข้าวะ
รักไป
ไป หาที่สวนดาไปเนาะ
เสือ
เสือบ้าง
หาโรงพยาบาลไป
ไปเบิ่งเสือ